คนวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ กษัตริย์นักรบค่ะ ใบที่2ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใน 7 วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะ และใครนะคะที่นับถือพระเจ้าตากสินนะคะ หรือองค์พระนเรศวรนะคะ ลองไปไหว้ท่านดูนะคะ ขอท่านนะคะ ในเรื่องปัญหาในเรื่องอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของการงานต่างๆนะคะ ให้ท่านช่วยนะคะ คุณจะพบในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงเลยค่ะ การเงินของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายกันให้เยอะๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ คอยเมตตาคอยดูแลนะคะ คอยเอาใจใส่คุณนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ จะช่วย support คุณในทุกๆด้านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินค่ะ เขาจะเอ็นดูคุณแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ให้คุณนะคะหมดปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ขอให้คนวันอาทิตย์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ